นี่เป็นลงในรุ่นของยางฮีโร่ครับ ไม่แต่วันนี้ทำการซ้อมนะครับ ในรุ่นของรถบ้านยางฮีโร่ รุ่นรถบ้านไม่ตัดไม่ล้อครับ ตู่บางมดครับตายคลอง11โอ้โห1885ครับ รถบ้านไม่ตัดไม่ล้อครับยางฮีโร่ ยางใหม่ครับยางใหม่ครับเบิร์นอีกหนึ่งรอบครับ โอ้โห1808ครับต้องไป